มาครับตำหมูยอตำหมูยอนะครับโขลกพริกกระเทียม โขลกพริกกระเทียม
น้ำ อืมจ้ะ
เติมอะไรถั่วดินถั่วดินถั่วลิสงเด้อ โขลกลงไปนะครับตำหมูยอตำแบบโคราชนะครับแบบยำเด้อ ปูใส่ครับปูใส่ เนาะปูดำ มีมีปูดำมีปูดำนะครับมีปูดำใส่ไปด้วยอ่ะ แซ่บๆปูดำใส่ไปด้วยครับ นะครับแล้วก็นี่มะเขือเปราะ มะเขือเปราะ ใส่ลงไปครับมะเขือเปราะ นะครับแล้วก็มี มีอะไรอีกครับถั่วฝักยาว นะครับซอยแป๊บหนึ่งซอยแป๊บหนึ่งนะครับผักโสก ไม่ต้องละเอียดหลายเด้อ เขาจะโขลกพอดีพอดีนะครับ นี่ มาตำหมูยอวันนี้แซ่บๆกับตำหมู มะเขือเทศนะครับใส่มะเขือเทศลงไป ตำแบบไทยโคราชไทยโคราชนะครับทางนี้เขากินแบบนี้นะครับเด้อ ตำแบบไทยโคราช แซ่บๆ อืมนะครับแล้วก็ใส่มะนาวเนาะ ใส่มะนาวนี่นะครับใส่ลงไปเลย เนาะเผ็ดเปรี้ยวหวานรสชาตินะ เนาะครับ เผ็ดเปรี้ยวหวานแซ่บๆน้ำตาลผงนัวนะครับผงนัว อืมใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยตามด้วยน้ำปลาร้านี่ นี่น้ำปลาร้านัวๆครับอันนี้ก็ตำโคลีโคลีโคลี อืม อ่ะ ตำให้เข้ากันได้ครับเด้อโคเรโคเรโคเรรสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวาน เผ็ดเปรี้ยวหวานครับ อืม โอ้กระเด็นเนาะ แซ่บหลาย อ่ะ โคเรโคเรโคเรใส่เครื่องครบลงด้วยมะละกอ ใส่มะละกอลงไปครับมะละกอโอ้วันนี้ได้กินมะละกอเหิม หัน มะละกอเหิมอ่า พอ นะครับจวดหนึ่งจวดหนึ่งเสร็จแล้วนี่ครับ จวดจวดนะครับแล้วตามด้วยหมูยอ หมูยอใส่ลงไป อ่า นะครับน่ากินไหม นะครับแล้วก็โคเรโคเรโคเร อืมเห็นไหมน่ากินไหมน่ากินไหมมากันเด้อใครหิวแบบนี้มาครับมาเสร็จแล้วเรามาเทใส่จาน นะครับเทใส่จานเอาโครกใส่จวด ฮะ ใครหิวแบบนี้มาครับ แซ่บๆนัวๆอืมน่ากินไหมครับน่ากินไหมใส่จานนี่เรียบร้อยนะครับ จานใหญ่ๆ เขาบอกรสชาติไม่ต้องชิมนะครับฝีมือ เปี๊ยะนะครับเปี๊ยะฝีมือเปี๊ยะ อ่ะใครหิวแบบนี้มาครับ ส้มตำ มาตำโคราชใส่หมูยอโรยด้วยอะไรนี่ครับนี่เครื่องเน้นๆเครื่องเน้นๆอ่ะ นะครับมาเด้อใครหิวแบบนี้มาครับ แซ่บๆนะครับ อ่าแซ่บๆนัวๆนะครับตำไทยโคราชใส่หมูยอเด้อครับเด้อ
โน่นนะ
อ่า นะครับยังไงเดี๋ยวขอจบคลิปนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บายบายสวัสดีแซ่บๆด้วยกันนะครับ